วันนี้นะคะจะมาเรียนออนไลน์อังกฤษค่ะอ๋ออันนี้ก็คือแบบแค่ใส่ไปเหรอ
Does that make sense?
เออคิดไม่ออกอะตายแล้ว
ยังไม่เริ่มเรียนก็ fail แล้ว
Before you put it in your food, you have to
สวัสดีค่ะ Hello แพงขวัญเองนะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็จะมาตามติดชีวิตของแพงขวัญที่จะมาเรียนออนไลน์ ก็อย่างแรกที่แพงขวัญจะเรียนก็จะมีอังกฤษค่ะ ซึ่งปกติจริงๆวันนี้หนูจะมีเรียนอังกฤษ chemistry แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้เรียนเคมี
เป็นโชคดีของคุณผู้ชมนะครับที่ไม่ต้องเครียด
<laughs> งั้นเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะ fail
มันจะ fail ได้ด้วยเหรอ
<laughs> มัน fail ได้เพราะว่าหนูยังไม่เคยมาแบบเชื่อมอินเทอร์เน็ตที่นี่เลย
การเรียน
คอมหนูมันค้างไปแล้วอะเห็นไหมหนูบอกแล้วมันมีอินเทอร์เน็ต problem
It's everything.
ยังไม่เริ่มเรียนก็ fail แล้ว
อ้ายเครียด โอเคได้ยินแล้ว สวัสดีค่ะ เราจะทำอะไรกัน
เดี๋ยวไอส่ง worksheet ให้นะไอจะทำอะไรให้ดูนะ สมมติว่า if I blank find a good job, I'll move to Madrid. Okay, so that one is just present simple, right?
อือฮึ
So just add find เข้าใจปะไม่ต้องเปลี่ยนอะไร
อือฮึ อ๋อ อันนี้ก็คือแบบแค่ใส่ไปเหรอ
Does that make sense? ใส่ได้เลย
แล้วที่อยู่ใน bracket อะโอเค
เนี่ย bracket คือเป็นคำไกด์ว่าเราต้องเติมว่าอะไรไง
เข้าใจละ โอเค You can turn off the radio. I don't listen to it. I am not listening.
ถูกต้อง
Gone to the bank. He'll be back soon. I'll be back เพลงเก่ามากเลย
หนูไม่ทันเหรอ
หนูทัน
ทันใช่ไหม
ก็เลยได้ฟัง I'll be back
โอเคเอาไป
นะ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 โกยา
เฮ้ยจริงๆมัน
เออ คิดไม่ออกอะ
มันก็มีแค่ do not, does not, have not
I haven't seen เหรอ
อือหือ
โอเค เสร็จแล้ว
เย้ทีนี้ battleship ก็คือเราจะมีเรือสามลำ ลำแรกจะเป็น three squares ลำเล็ก ลำกลาง four squares แล้วก็ลำใหญ่ห้า square ทีนี้แพงขวัญจะต้องวางเรือไว้สามลำเนี่ยที่ไหนก็ได้ โอเคไหมและทีนี้เราก็ต้องมาเดาโดยการที่พูด past tense ของคำนั้น แล้วเกิดคนไหนที่ sink เรือของทุกคนได้ก่อนคนนั้นชนะ ให้ยูเริ่มก่อนก็ได้
Give เป็น gave
เฮ้ย โดนว่ะ อ่ะยูต้องไล่ต่อ
Sold เหรอ
เฮ้ย โดนว่ะ
อุ๊ย Caught
ถูกต้อง หมดแล้วหนึ่งลำ ลำเล็กหนึ่งลำโหยเร็วมากเลยอ่ะ
โอ้ยเก่ง
เริ่มต้นก็โดนแล้วอ่ะ
<laughs> Your turn.
โอเค
Took.
อ่ะไม่โดน ไม่โดนโอเคมาตาพี่ตาพี่นะ
โอเค
forgot
โอ้ย
โดนเหรอ
โดน
เอ้ยred หรือเปล่า
ไม่โดน <laughs> Had ว่าไม่โดนแน่เลย
ไม่โดนอ่ะ อ๋อ had ไม่โดน sent Rode drove ถูกแล้ว ครบแล้วสี่อันลำกลางPaid
Paid โดน
felt
โดน Heard โดน
came
Came โดน
โอ้ยตายแล้ว slept
โดน
caught
โอ้ไม่โดน Paid
ผิดไม่โดน
นึกไม่ออกเลยอ่ะ
ทุกโดน
<laughs> ตายแล้ว
แรง
แรงไม่โดน
โอเค เดี๋ยวอันสุดท้ายเนี่ยเอาสุดท้ายเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
Left
left
โดนเถอะ
left ไม่โดน
ว่ามันหายไปไหนเนี่ย
แซงถูกไหม แล้วก็นิวถูกไหมโอ้ยโดนแล้วเนี่ย
โอ้เจ็บ She has to start from fresh เหมือนแบบ starting again
Stop taking something you're addicted to completely without replacement medicine.
Something. Is it the go cold turkey one?
Good job เก่งมาก เราจะมีคำข้างบนเห็นไหม ข้างบนที่ in bold อ่ะ ก็คือคำที่เราจะต้องพยายามใบ้ยังไงก็ได้ให้พี่นัทรู้ว่ามันคือคำนั้นแต่ก็คือข้างล่างเนี่ยเป็นคำที่ต้องห้ามหรือ taboo ถูกไหมห้ามพูด ห้ามใช้ในการใบ้ Okay, for example, lemon, before you put it in your food, you have to hold lemon or squeeze.
Squeeze?
Good job เก่งมาก
<laughs>
ดีดี คิดดี
Like when you're a very long distance and then you wanna some
Shout.
yes.
Like dressed in black comes in at night.
คำมันอยู่ตรงเนี้ย Burglar.
ถูกต้อง burglar แปลว่าขโมย เก่งมาก
<laughs> Yes.
Your turn.
Something and then show when like
Something talent show.
Yes.
Two more each.
PM 2.5.
We're done. Smoke.
Yes. <laughs> Funny show. Funny, yes.
Comedy. ถือว่าเจ้าเท่ากัน
<laughs>
งั้นวันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจบแล้ว1 ชั่วโมงครึ่งที่ผ่านมา
เมื่อกี้ test อะไรนะ GCSE
อ๋อ เมื่อกี้ test past paper ของ IGCSE ใน CIE
อ๋อ
หนูทำไปแบบแค่ section แรกอะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ไป
แต่ถ้ามันแบบเลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันก็จะยากขึ้น
จำไว้เลยถ้ามันมีในข้อสอบนะแรกๆจะง่ายมากให้เราตามใจ
ใช่ แล้วก็จะแบบอุ้ยรีบทำรีบทำพอทำไปสักพักนึงก็จะแบบวันนี้นะคะเราก็เรียนออนไลน์ English กันไปเสร็จแล้ว แล้วครั้งหน้าก็อาจจะมี Chemistry ถ้าทุกคนอยากให้แพงขวัญทำก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วถ้าแพงขวัญทำมาแล้วก็คอมเมนต์มาอีกว่าตกลงมันน่าเบื่อมันยากหรือมันยังไง นั้นวันนี้เป็นยังไงบ้าง อยากให้แพงขวัญไปทำอะไรต่อคลิปหน้าก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อดูคลิปต่อๆไปของแพงขวัญกันด้วยนะคะ นั้นวันนี้แพงขวัญขอตัวลาไปให้อาหารน้องๆก่อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ